ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราสถานที่สำหรับคนรักมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะ ที่นี่เราจะพาคุณไปพบกับสุดยอดรถจักรยานยนต์จากทั่วทุกมุมโลก ทั้งรุ่นใหม่รุ่นหายากหรือแม้แต่รุ่นที่อยู่ในตำนานและในวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับสายลุยตัวจริงจากค่ายอเมริกัน Harley-Davidson กับรุ่นล่าสุดที่ออกแบบมาเพื่อคนรักการเดินทางไกลโดยเฉพาะ นี่คือแพนอเมริกา 1250 ปี 2025 ที่เพิ่งเปิดตัวแบบสดๆร้อนๆ จะน่าขี่แค่ไหนสมกับความเป็นฮาร์เลย์หรือไม่ไปติดตามกันได้เลยครับ Harley-Davidson ถือเป็นแบรนด์รถจักรยานยนต์ระดับตำนานจากประเทศสหรัฐอเมริกา มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่าศตวรรษ และแน่นอนว่าเมื่อพูดถึงชื่อฮาร์เลย์หลายคนจะนึกถึงรถสไตล์ครูเซอร์ หรือชอปเปอร์ที่มีเสียงเครื่องยนต์กระหึ่มแบบเป็นเอกลักษณ์ แต่แพนอเมริกาคือการพลิกโฉมครั้งใหญ่ของฮาร์เลย์เพราะนี่คือรถแอดเวนเจอร์ไบค์ที่ออกแบบมาเพื่อการเดินทางไกลบนทุกสภาพถนน แพนอเมริกา 1250 ปี 2025 คือเจเนอเรชันล่าสุดที่ได้รับการอัปเกรดให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ทั้งด้านเทคโนโลยีสมรรถนะและดีไซน์ฮาร์เลย์ได้ยกระดับโมเดลนี้ให้เป็นคู่แข่งสำคัญของแบรนด์ยุโรปอย่าง BMW GS หรือ Ducati Multistrada โดยเฉพาะในตลาดรถแอดเวนเจอร์ระดับพรีเมียม เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกแพนอเมริกา 1250 มีดีไซน์ที่ดุดันโดดเด่นและมีความทันสมัยเส้นสายของตัวถังดูบึกบึนโชว์ความแข็งแรงและความพร้อมในการลุยทุกเส้นทาง ชุดไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เฉียบคมพร้อมไฟ Daytime Running Light ในตัวช่วยเพิ่มทัศนวิสัยและความปลอดภัยในการขับขี่ทั้งกลางวันและกลางคืน ชิลหน้าขนาดใหญ่สามารถปรับระดับได้ เพื่อให้เข้ากับสรีระของผู้ขับขี่ ลดแรงลมที่กระแทกใบหน้าในระหว่างการเดินทางไกล ถังน้ำมันขนาดใหญ่ 21.2 ลิตรทำให้คุณสามารถเดินทางได้ไกลโดยไม่ต้องกังวลเรื่องการเติมน้ำมันบ่อย เครื่องยนต์ของแพนอเมริกา 1250 ใช้เครื่องยนต์ Revolution Max 1250 V Twin ขนาด 1252 cc 4 วาล์วต่อสูบพร้อมระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้พละกำลังสูงสุด 150 แรงม้าที่ 9,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 127 นิวตันเมตรที่ 6,750 รอบต่อนาทีเป็นเครื่องยนต์ที่ให้ทั้งความแรง ความลื่นไหลและตอบสนองได้ดีเยี่ยมทั้งในเส้นทางบนถนนเรียบและทางวิบาก ระบบเกียร์เป็นแบบ 6 สปีดพร้อมระบบ slipper clutch ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้เนียนนุ่ม และลดอาการล้อหลังล็อกเมื่อ change เกียร์ลงอย่างรวดเร็วในช่วงเข้าโค้งหรือเบรกกระทันหัน ระบบช่วงล่างของแพนอเมริกา 1250 ปี 2025 ได้รับการอัปเกรดใหม่โดยมาพร้อมกับโช้คหน้าแบบหัวกลับ Upside Down ขนาด 47 มิลลิเมตร ปรับได้ทั้ง Preload Rebound และ Compression ส่วนโช้คหลังเป็นแบบ monoshock พร้อมระบบ Semi Active ที่สามารถปรับระดับได้ตามน้ำหนักบรรทุกและลักษณะการขับขี่ อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญคือระบบ Adaptive Ride Height ซึ่งสามารถปรับความสูงของรถอัตโนมัติเพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถเหยียบเท้าแตะพื้นได้ง่ายขึ้นเมื่อรถหยุดนิ่ง และจะยกสูงขึ้นอัตโนมัติเมื่อรถเคลื่อนที่ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่โดดเด่นและไม่มีใครเหมือนในคลาสเดียวกัน ระบบเบรกก็ไม่ธรรมดามาพร้อมกับดิสเบรกหน้าคู่ขนาด 320 มิลลิเมตร คาลิเปอร์เบรกจาก Brembo แบบ Radial Mount 4 pot และดิสเบรกหลังเดี่ยวขนาด 280 มิลลิเมตร พร้อมระบบ ABS แบบ Cornering ที่สามารถทำงานได้แม้ในขณะเอียงรถเข้าโค้ง เพิ่มความมั่นใจในทุกสถานการณ์ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็จัดเต็มแพนอเมริกา 1250 ปี 2025 มาพร้อมกับ Riding Mode ให้เลือกหลากหลายไม่ว่าจะเป็น Road Sport Rain Off-Road และ Custom ผู้ขับขี่สามารถปรับแต่งค่าต่างๆ ได้ตามความต้องการไม่ว่าจะเป็นการตอบสนองของคันเร่ง การควบคุมระบบเบรก ABS หรือระบบ Traction Control หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ TFT ขนาด 6.8 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธเพื่อให้สามารถใช้งานการนำทางฟังเพลงหรือรับสายโทรเข้าได้จากแฮนด์รถโดยตรง ทั้งยังมีระบบ GPS ภายในตัวเพิ่มความสะดวกในการเดินทางไกล ในด้านการออกแบบตำแหน่งท่านั่งแพนอเมริกา 1250 มีการออกแบบให้นั่งได้สบายแม้จะต้องเดินทางเป็นเวลานานเบาะคนขี่ปรับความสูงได้ตั้งแต่ 850 ถึง 875 มิลลิเมตร และยังมีอุปกรณ์เสริมต่างๆ เช่นเบาะแบบ comfort การ์ดแฮนด์ กระเป๋าข้าง กระเป๋าท้ายหรือแม้แต่ชุดเสริมสำหรับ rack หลังเพื่อการเดินทางแบบบรรทุกสัมภาระหนัก น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ 245 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบาสำหรับรถแอดเวนเจอร์ขนาดใหญ่ ด้วยโครงสร้างเฟรมที่ออกแบบให้มีความแข็งแรงแต่ไม่เทอะทะจนเกินไป ช่วยให้การควบคุมรถคล่องตัวแม้ในพื้นที่แคบหรือเส้นทางออฟโรด ในรุ่นปี 2025 Harley-Davidson ยังได้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ เช่นระบบตรวจจับแรงดันลมยาง TPMS ระบบควบคุมความเร็วแบบ Cruise Control อัจฉริยะ Adaptive Cruise ระบบ Engine Brake Control และ Cornering Drag Torque Slip Control ที่ช่วยให้การขี่ปลอดภัยมากขึ้นในทุกสภาพถนน และที่พิเศษสุดคือ Harley มีเวอร์ชัน Pan America 1250 Special ซึ่งเป็นรุ่นที่มาพร้อมชุดแต่งเต็มระดับทัวริง เช่นการ์ดล่าง การ์ดหม้อน้ำ แผ่นป้องกันใต้ท้องรถ ชุดกระเป๋าอลูมิเนียม และล้อแบบซี่ลวดที่ทนต่อแรงกระแทกมากกว่าล้อแม็ก สำหรับราคาจำหน่ายของ 2025 Harley-Davidson Pan America 1250 ในประเทศไทยนั้นเริ่มต้นที่ประมาณ 1,50,000 บาทสำหรับรุ่นมาตรฐาน และจะอยู่ที่ประมาณ 1,180,000 บาทสำหรับรุ่น Pan America 1250 Special ขึ้นอยู่กับชุดแต่งและอุปกรณ์เสริมที่เลือกเพิ่ม ซึ่งอาจมีการปรับเปลี่ยนตามดีลเลอร์หรือโปรโมชั่นในแต่ละช่วงเวลา เมื่อพิจารณาจากสมรรถนะเทคโนโลยีและดีไซน์โดยรวมแพนอเมริกา 1250 ปี 2025 ถือเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวสำหรับแบรนด์แอดเวนเจอร์ไบค์ระดับโลก และยังคงรักษาเอกลักษณ์ของ Harley-Davidson ไว้อย่างชัดเจนทั้งเรื่องเสียงเครื่องยนต์ที่เป็นเอกลักษณ์ การขับขี่ที่หนักแน่นและดีไซน์ที่บ่งบอกถึงความอเมริกันอย่างแท้จริง หากคุณเป็นสายทัวริงที่กำลังมองหารถคู่ใจสำหรับการออกทริปในทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นทางดำหรือทางดินแพนอเมริกา 1250 จะเป็นตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามเลยครับ โดยเฉพาะคนที่อยากสัมผัสสไตล์ของฮาร์เลย์ในรูปแบบใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ Harley-Davidson Pan America 1250 ปี 2025 รถแอดเวนเจอร์สัญชาติอเมริกันที่พร้อมจะพาคุณออกเดินทางไกลอย่างมั่นใจ ทั้งสมรรถนะเทคโนโลยีและความสะดวกสบายที่จัดมาให้ครบครัน ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะพาคุณไปพบกับมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจอีกมากมายสำหรับวันนี้สวัสดีครับ